สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกับลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ลุงปั่นพาเข้าสวนผักอีกเช่นเคยนะครับ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเราแบบง่ายๆนะครับ กินผักปลอดสารพิษนะครับตอนแรกว่าวันอาทิตย์วันนี้ลุงปั่นจะมารื้อ ข้างบักแตงข้างบักถั่วแต่ว่าแตงกวาเรา ลูกยังไม่โตนะครับแตงกวาเราลูกยังไม่โตเราเก็บเอาไว้ก่อนรอให้ลูกแตงกวาโตก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วค่อยรื้อนะครับ เป็นวิถีชีวิตในการ สรรสร้างแหล่งอาหาร ไว้ในพื้นที่เล็กๆน้อยๆของเรานี่แหละครับ ไว้รับประทานนะครับ ไว้เก็บผักรับประทานเก็บกินง่ายๆนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ ปลูกในพื้นที่ง่ายๆกับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนปลูกกันไปเรื่อยๆนะครับใครชอบรับประทานพืชผักชนิดไหนก็หาพืชผักชนิดนั้นหาดินใส่กระถางก็มาปลูกแล้วก็ดูแลบำรุงรักษา ได้ผลได้กินของดีมีประโยชน์แน่นอนครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลุงปั่นก็จะพามา รีวิวชมซะส่วนใหญ่นะครับวันนี้ พาชมสวนซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ฝนไม่ตกครับฝนไม่ตกถ้าวันนี้ตอนเย็นฝนไม่ตกนะครับพรุ่งนี้เช้าคงจะต้องมารดผัก แต่ถ้าวันนี้ฝนตกตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนฝนตกนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ต้องรดผักเรานะครับ เพราะว่าผักเราปลูกในกระถางนะครับ น้ำมันแห้งระเหิดออกไปง่ายเพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูแลด้วยนะครับช่วงหน้าฝนอย่างนี้ ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างก็ต้องหมั่นเข้ามาดูสวนผักนะครับ พวกแมลงพวกศัตรูพืชต่างๆมันจะเข้ามากัดกินใบผลดอกของเราพืชผักของเราให้เสียหายได้นะครับเพื่อนๆต้องหมั่นมาดูแล ไปเดินชมสวนผักเพลินๆกับลุงดีกว่านะครับ ปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงปั่นนะครับ ดูเพลินๆสบายๆนะครับคลิปลุงปั่นดูเพลินๆสบายๆไม่ต้องเครียดนะครับ ดูความสวยงามงดงามของพืชผักสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าเราปลูกแบบ ปลอดสารพิษ ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ ปลูกแบบปลอดสารเคมีใช้แต่ของที่เป็น ของที่ดีต่อร่างกายนะครับไม่เป็นพิษต่อร่างกายนะครับจะไม่มีสารเคมีตกค้างในพืชผักของเราอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆครับไป นี่ครับช่วงนี้หน้าฝนค่อนข้างที่จะ รกไปหน่อยนะครับก็ถอนหญ้าก็ถอนบ้างไม่ได้ถอนบ้างนะครับ ข่าแดงครับข่าแดงใหญ่ตอนนี้กำลัง ออกหน่อเยอะเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับข่าแดงใหญ่ปลูกในล้อวงล้อรถยนต์นะครับปลูกง่ายๆเลยปลูกในวงล้อรถยนต์เลยนะครับ ง่ายๆ ไอ้มะละกอต้นนี้ทำไมเอียงนะ เดี๋ยวต้องหาอะไรมา มัดเชือกไว้แล้วมาให้ต้นเขาเอียงนะครับ โอ้ต้นเอียงนะเดี๋ยวค่อยหาเชือกมามัด นี่ก็หน้าฝนนะครับเนี่ยพวกหนอนลงยอดเยอะมากเลยครับเหมือนกะเพราดีเราแยก พื้นที่ออกมาจากแปลงมะเขือแปลงพริกนะครับไม่งั้น รบกวนถึงกันเลยนะครับ ต้องรีบกำจัดออกนะครับเพื่อนๆต้องรีบกำจัดออกถ้าพวกเจอหนอน เจออะไรลงยอดเนี่ยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลามไปหาต้นอื่นอีกนะครับเด็ดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายครับเพื่อนๆเด็ดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่ครับนี่อันนี้ลงปลูกใบสะพูนะครับ ลองเอามาปลูกในกระถางดู ตอนนี้น่าจะติดแล้วครับปลูกผ่านไปได้หลายวันแล้วครับน่าจะติดแล้วนะครับ สวยงามนะครับ สิ่งทุกอย่างก็ยัง เขียวชอุ่มอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับนี่ ยังเขียวชอุ่มอยู่เหมือนเดิมป่าพริกก็เป็นป่าพริกนะครับ ส่วนชะอมนี่ก็ตัดเอายอดไปรับประทานอีกหลายรอบแล้วครับนี่ กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่อีกแล้วนี่เดี๋ยวก็ได้รับประทานอีกนะครับนี่ ผักง่ายๆสไตล์ลุงปั่นนี่นะครับปลูกในกระถางนะครับชะอมนี่ปลูกในกระถาง ปลูกเอาง่ายๆเลยครับนี่พริกก็กำลังติดดอกอีกแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาฮอร์โมนสังเคราะห์แสงมาลดให้เขานะครับ ดอกเขาจะได้จับดีๆนะครับ อย่างนั้นก็ทำฮอร์โมนนมไข่ผสมกับน้ำซาวข้าวมาลดให้เขาก็จะดีอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ดอกจะได้จับดอกจะไม่ร่วงนะครับช่วงหน้าฝนแล้วดอกจะร่วงนะครับ เดี๋ยว ว่างมีโอกาสเราก็ทำ เลยดีกว่านะครับ แล้วลุงก็ได้ปลูก ขยายพันธุ์ต้นตูนหรือว่าต้นคูนขึ้นมาอีก2กระถางนะครับ เอาออกจากกอ ใหญ่เขานะครับเพื่อนๆออกจากกอใหญ่เขาครับ มะเขือเราก็ออกดอกอย่างดีเลยนะครับวันนี้ลดฮอร์โมนนมไข่ไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เพราะว่าตอนนั้นลุงมาดูดอกเขาร่วงเนาะชุดใหม่นี่ดอกเขาร่วงนะครับ ผมก็เลยทำฮอร์โมนนมไข่มา ลดลาดให้เขาเพื่อที่จะให้ดอกเขาจับนะครับ สวยงามนะครับใบเบง รักนะครับกับใบโหระพากับเพราอยู่ในอันเดียวกันเลยนะครับ ถูกปลูกในกล่องโฟมง่ายๆเลยนะครับ เกษตรพื้นที่น้อยพื้นที่จะอาจคับแคบนะครับ มีอะไรก็ปลูกรวมๆกันไปเลยครับ ให้ดอกออกผลให้เรารับประทาน อย่างดีแน่นอนนะครับสลิดก็ตอนนี้ตกดอกเยอะอยู่นะครับนี่ ตรงนี้ไม่ค่อยได้เก็บดอกสลิดไปรับประทานสักเท่าไหร่นะครับ กินแตงกินถั่วไปก่อนนะครับเพราะว่า เร่งกินของพวกนั้นไปก่อนนะครับ ดินก็เริ่มแห้งนะครับฝนไม่ตกให้ก็เริ่มแห้งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยรดน้ำ รอดูสถานการณ์เย็นนี้ก่อนนะครับ ผมทุกคนรอดูสถานการณ์เย็นนี้ว่า ฝนจะตกลงมาไหมนะครับ ผักปังเราปลูกผักปังไปก็ ตอนนี้กำลังรัดยอดอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะให้เขาค่อยพอเขายอดมาสูงกว่านี้เรา ค่อยจับผาดใส่ต้นไม้ที่ใส่ต้นกิ่งไม้นี่นะครับที่มาตั้งไว้นี่ให้เขาขึ้นตามบนกิ่งไม้ไปต้มรับประทานก็อร่อยอีกชนิดหนึ่งนะครับ แล้วลุงก็ได้ปลูกผักหูเสือหรือว่าผักสาบเสือนะครับ ลองปลูกไว้ในกระถางในกล่องโฟมดูนะครับ ปลูกง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ผักง่ายๆ ผักบุ้งตอนนี้ก็หลังจากตัดแล้วก็ออกยอดใหม่นะครับ ยอดอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับลุงไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆนะครับนี่ แต่ถ้ามันยังไม่ดีก็จะรื้อแล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนยังมันก็จะโอเคอยู่นะครับยอดเขาก็สวยอยู่นะครับ เอาไปผัดหรือไปลวกก็ได้นะครับอร่อยอยู่ดูเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกว่าจะรื้อข้างแตงกวานะครับกับข้างถั่วนี้ออกก่อนพอดีว่า ยังเห็นลูกแตงกวายังไม่โตเท่าไหร่นะครับรอเก็บชุดนี้ให้หมดก่อนนะครับ ลุงปั่นจะเก็บชุดนี้หมดก่อนแล้วก็จะรื้อเพราะว่ามันยังมีถั่วนะครับเพราะมันใช้ข้างเดียวกันนะครับ ถั่วยังเยอะอยู่เลยนะครับ ออกลูกมาเต็มอยู่เลยนะครับถั่ว ยังตัวฝักยาวนี่ก็ยังมีลูกเยอะอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ทันรื้อนะครับว่าจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับรอเป็นอาทิตย์หน้าดีกว่าค่อยรื้อนะ รอเก็บถั่วชุดนี้ให้หมดก่อนนะครับเก็บถั่วเก็บแตงชุดนี้ให้หมดแล้วเราค่อยรื้อ แล้วก็ผสมดินปลูกขึ้นมาใหม่อีกครับ แต่ก็ข้างเขาก็เอ็นเต็มที่แล้วครับโดนพายุ ฤดูร้อนพัดมานี่ อีกทีหนึ่งน่าจะไปแล้วครับ <laughs> นี่ แปลงเกษตรเล็กๆนะครับ อันนี้เหมือนมันจะ ดินมันแห้งโอ้ดินมันแห้งต้นมันก็เลยเหี่ยว เดี๋ยวค่อยเอา กรรไกรมาตัดให้มันรัดยอดมาใหม่ ดินมันแห้ง นี่ดินมันอันนี้ดินเปียกอยู่กระถางนี้ เฮ้ยทำไมมันไม่เท่ากันนะครับ บักแผ่วดิ ยอดอันนี้ถึงยังงามนะครับ อากาศคืนก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับฝนอัดเข้าไป ผักชีก็ไม่งามเพราะเจอฝนอัดเข้าไปเนาะ เจอฝนอัดกระแทกเข้าไป พวกนี้ตายหมดเลยครับ โดนทั้งฝนโดนทั้งเจ้าตูบลุยไม่เกิดเลยครับแล้วก็หอยทากกินใบ ก็เลยช่างมันก่อนนะครับ มามุมนี้โอเคนะครับ ต้นขนุนที่เรา เพาะชำเอาไว้ตอนนี้ก็ เกิดหมดแล้วนะครับ เอาไว้ไปปลูกนะครับขนุนนี่เป็นพันธุ์ทองประเสริฐนะครับ โอ้พริกขี้หนูสวนต้นนี้ลุงทดลองดูว่าเอามาเพาะชำไว้ ปลูกในร่มเงานะครับให้โดนแดดแบบล่ำไรล่ำไร งามครับสวยงามต่างจากที่ปลูกไว้กลางแดดนะครับ เดี๋ยวให้ดอกก่อนออกดอกมาเมื่อไหร่แล้วค่อยให้โดนแดดจัดๆเนาะเพื่อนครับ นี่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ลุงทำวันนี้นะครับ ที่ลุงทำไว้วันนี้นะครับ เอาไว้ใช้งาน เดี๋ยว จะเอาออกไปตากแดดนะครับ พรุ่งนี้จะเอาออกไปตากแดด วันนี้ทำเอาไว้วันนี้ทำใส่กระมังเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองหาพื้นที่วางตากแดดนะครับ พื้นที่นั่งดื่มกาแฟตอนเช้าลุงปั่นนะครับเอาปลาลุงปั่นก็เอาผักบุ้งนะครับ แล้วก็มีผักก้านจองนะครับเอาลงไป ปลูกอยู่ในสระเลยนะครับให้เป็นพื้นที่ที่ให้ปลาตัวเล็กๆมี จะได้หลบปลาหลบซ่อนปลาตัวใหญ่ได้นะครับเพราะในนี้มันมีปลาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนคลุกเคล้ากันไปนะครับ ก็ต้องให้มีพื้นที่ให้ปลาตัวเล็กเขาหลบภัยจากปลาตัวใหญ่แล้วปลาตัวใหญ่จะได้กัดเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ไว้พักผ่อนหย่อนใจนั่งดื่มกาแฟสบายๆชิวๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ว่าจะเตรียมดินใส่กระถางไว้ปลูกผักอีกก็ยังไม่ได้ทำเนาะ พวกนี้มันโดนฝนนะครับกระแทกเข้าไปมันก็เลย กอมันอันนั้นเลยหมดเลยครับนี่ เป็นไร โดนฝนเข้าไปนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฝนหน้าฝนนี่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าเขาปลูกขายอยู่ที่บ้านเขาจะใช้สแลนสีดำคลุมไว้หมดเลยนะครับ ไม่ให้น้ำฝนอาจกระแทกใส่ร่องผักแปลงผักเขานะครับ เพราะพวกนี้ไม่ค่อยชอบฝนเท่าไหร่ ก็เขาจะเน่าได้ครับ ถ้ามันบุ้งเจาะบุ้งอะไรติดทิ้งได้เลยนะครับมันต้องหมั่นลงมาดูครับ ช่วงหน้าฝนนี่ศัตรูพืชเยอะมากนะครับ ไม่เหมือนช่วงฤดูหนาวกับฤดู ร้อนนะ ช่วงนั้นพวกศัตรูพืชจะมีน้อยแต่ว่าเป็นหน้าฝนที่ศัตรูพืชจะเยอะมากครับ ต้องหมั่นลงมาดูบ่อยๆนะครับพวก ใบแมงลักใบกะเพราใบโหระพาอะไรพวกนี้นะครับพวกมะเขือพวกพริกนี่ตัวสำคัญเลยนะครับส่วนผักกาดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับหอยทากกินใบเกลี้ยงตับละครับเป็นผักกาดครับ ดอกมันชอบร่วงเนี่ยลุงก็เลยทำฮอร์โมนมาลดมันนะครับเช้านี้ ดอก มันร่วงง่ายนะครับ จริงนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ลุงปั่นก็พารีวิวประมาณนี้นะ สวนผักเกษตรผสมผสานพื้นที่น้อยๆนะครับ สร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเราแบบง่ายๆนะครับใครชอบรับประทานพืชผักชนิดไหนก็หาพืชผักชนิดนั้นแหละครับ มาปลูกเอาไว้รับประทานปลูกใส่กระถาง หาพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือว่าข้างบ้านหรือว่าหลังบ้านของเรานะครับพื้นที่เล็กๆตั้งกระถางได้เลยแย่นะครับมีแดดส่องเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับ แล้วก็ หาพืชผักชนิดนั้นมาปลูกนะครับมันก็จะได้ผลผลิตให้เราได้รับประทานนะครับอย่างพริกขี้หนูสวนตัวนี้นะครับนี่ต่างกันกับต้นที่อยู่ในร่มนะต้นนี้อยู่ตากแดดนะครับนี่ต่างกันมากเลยกับต้นที่อยู่ในร่มต้นที่อยู่ในร่มงามมากเลย แต่ต้นนี้ตากแดดนี่ใบกระเดกระเดอยู่ ไม่เจริญเติบโตไปไหนมาไหนสักทีเลยนะครับ สงสัยตอนที่แรก ปลูกแรกๆเนี่ย ต้องเอาไว้ในร่มเพราะมันเป็นพริกขี้หนูสวนต้องอยู่ใต้สวนเลยหรือเปล่าครับใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย ต้องมีพืชพี่เลี้ยงอะไรประมาณนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ คอยดูว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆตอนเย็นถ้าฝนตกมาก็โอเคดีหน่อยครับจะได้ไม่ต้องรดน้ำ ผักในกระถางนะครับ ตะไคร้ที่ปลูกใหม่สองกอนี้ก็โอเคครับนี่ งามแล้วครับนี่สองกอนี้งามแล้วครับ สวยงามมากเลยยิ่งอันอยู่ในกล่องโฟมนี่งามมากเลยครับกอใหญ่หัวใหญ่มากเลยครับนี่ กำลังแตกหน่อออกกอใหม่แล้วครับ ขยายแล้วครับ ปลูกง่ายๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ ตอนแรกว่าจะ ปลูก ต้นผักขะแยงใหม่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทันได้ทำเนาะเพราะว่ามันต้องรื้ออันเก่าออกก่อนนะครับกระถางที่มันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เนี่ยเราต้องรื้อออกก่อนแล้วก็ผสมดินใหม่นะครับ หมักดินผสมใหม่นะครับแล้วค่อยเอา กาพันธุ์นี้เข้าไปเสียบใหม่เนาะ เดี๋ยวต้อง มีสัก เวลาจัดเวลาหาเวลามาทำดู สักสองกระถางครับนี่สองกระถางนี้น่าจะยุบแล้วนะครับนี่เพราะมันเหลือกระลอกกระดอยมันไม่สวยแล้วเนาะมันเก็บรับประทานยอดไม่งามแล้ว ไม่เหมือนอย่างกระถางนี้เนาะกระถางนี้ยอดยังงามอยู่สองกระถางนี้นะครับ เราต้องเทดินเก่าทิ้งนะครับแล้วหาดินเหนียวใหม่มาผสม กับน้ำแล้วก็แช่เอาไว้สัก3 คืนนะครับพอให้ดินมัน นุ่ยแล้วเราค่อยเอาต้นกล้าพันธุ์นี้ลงไปเสียบใหม่ครับสองกระถางนะ หาเวลาประชำต้นผักขะแยงนะครับ ลงเห็นอยู่สองกระถางนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้มาพารีวิวลุงปั่นพามารีวิวดูในแปลงผักเกษตรผสมผสานแปลงเล็กๆนะครับผม ดูกันเพลินๆนะครับผม ดูกันเพลินๆสบายๆครับ ผักสวนครัว ของลุงปั่นนี่นะครับนี่ ดูเพลินๆสบายๆไม่ต้องเครียดนะครับ แล้วก็ลุงปั่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกๆคนนะครับ แล้วค่อยพบกันในคลิปต่อไปลุงปั่นจะพาไปรับชมหรือทำอะไรก็รอติดตามรับชมเลยนะครับ